บรรยากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่ว่าวันนี้ปลาบึกที่เราเคยมาดู ไม่เห็นนะครับ วันนี้ไม่เห็นปลาบึกเลยครับ ไม่เหมือนตอนที่เรามาตอนที่น้ำเต็มเขื่อนนะครับ วันนี้ไม่มีเลยครับปลาบึก เดี๋ยวผมจะแจ้งระดับน้ำอีกทีนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตัวเขื่อนมีความแข็งแรงมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นปลาบึกกันอีกไหม เดี๋ยวผมจะให้ดู เขื่อนอีกด้านหนึ่งนะครับ
พอเสียพอจะมาจะแม่ ไปพออยู่ป้ายสี่แยก เฮ้ยไม่อยากเมาค่ะสี่แยกเสร็จแล้วค่ะพอจะมาจะไปสี่แยกก็จะนั่นแหละจะมันสี่แยกเนี่ย หากันอยู่สองชั่วโมง
วิวทิวทัศน์ก็สวยมากครับ ตอนนี้ทางเขื่อนขุนด่านก็ได้ทำเป็นคันเขื่อนทำเป็นฝายเล็กๆนะครับ อยู่บริเวณกลางๆนั่น ประมาณปลายนิ้วเนี่ยครับที่ว่าคนยืนอยู่เนี่ยครับจะเป็นสันเขื่อนนะครับเป็นแนวฝาย สามารถเล่นน้ำได้ครับเพื่อนๆ แล้วก่อนถึงสะพานก็จะมีฝายน้อยๆอีกฝายหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับบริเวณปลายนิ้วนี่นะครับ วิวสวยงามครับวันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นถนนที่ใช้สำหรับขึ้นมาบนเขื่อนนะครับทางนี้ ด้านบนนู้นจะมีศาลาสำหรับนั่งพักนะครับ มีรถกอล์ฟให้บริการนะครับสามารถขับเข้าไปเองได้ แล้วก็จะมีรถสำหรับให้ ผู้ท่องเที่ยวได้นั่งนะครับวันนี้ เป็นของเขื่อนนะครับรถบริการของเขื่อนของกรมชลประทานนะครับ ตอนนี้เงาเมฆได้คุมอยู่บนยอดเขานะครับ จะมีเรือท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับพาเข้าไปที่น้ำตกครับ เป็นน้ำตก เขาช่องลมนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองน้ำตกที่อยู่ด้านในนะครับรู้สึกจะเป็นผางามงอน วันนี้เรายังไม่เห็นปลาบึกเลยนะครับ แล้วผมจะใส่เพลงให้เพื่อนๆฟังแทน วันนี้ปลาบึกไม่มีเลยครับ วันนี้น่าจะได้ครับ ไม่เห็นปลาบึกเลยครับ วันนี้ปลาบึกไม่ขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศกันอีกสักนิดหน่อยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พักทานกาแฟกันสักหน่อย กาแฟหอมมากครับ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ จะมี coffee อยู่ครับ ที่ศูนย์จำหน่าย coffee กาแฟดีครับหอมครับ เพื่อนๆคนไหนมีโอกาสมาเขื่อนขุนด่านก็อย่าลืมแวะเข้ามารับประทานนะครับ ราคากาแฟก็อยู่ที่ห้าสิบหกสิบบาทประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าราคากลางๆครับ ทานได้ครับหอมครับ รสชาติดี วันนี้ลมแรงมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูท่าเรือครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านนะครับ ด้านนี้จะเป็นเขื่อนน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกด้านนึงนะครับ เราเดินไปกลางถนนดีกว่า เราเดินไปกลางถนนเลยครับ เราจะให้ดูบรรยากาศข้างซ้ายกับข้างขวาครับ นะมีเรือ แล่นอยู่ในเขื่อนนะครับ เป็นเรือท่องเที่ยวครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหวนะครับ เป็นหน้าผาลงไป เป็นเหวครับ ความสูงก็ประมาณเก้าสิบเมตรครับ อย่างที่บอก ระดับน้ำในเขื่อน สูงครับ
น้ำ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  แล้วทำไมมันไม่ลง
ครับ อันนี้จะเป็นเรือที่สำหรับนักท่องเที่ยวครับจอดเต็มนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าเป็นโรคอะไรนะ
นี่เป็นเรือท่องเที่ยวครับ
กลัวกลัว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบปีนเขา เออชอบปีนเรือเรืออย่างนี้เหรอไม่น่าเหรอเรานั่งเรือยอชต์
อ่าเนี่ยอาคารนี้ก็จะเป็นร้านขายกาแฟเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ
ขายกาแฟน่ะขายอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นคนแก่นะครับที่มาจากกระบี่ครับเพื่อนๆอันนี้ชื่อป้าอีนะครับช่อง
ดูคนนั่งพูดในหัวงอกเต็มหัวแล้วดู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 
ช่องมาม่าสไตล์ครับ ช่องมาม่าสไตล์ครับช่องนี้
ดู ดูดีๆว่าใครแก่
พามาม่ามาเที่ยวเลยครับเดี๋ยวจะพาไปน้ำตก
ช่องมามาสไตล์นะครับไม่ใช่ช่องมามา
นางรองกับน้ำตกสาริกาต่อนะครับ เอารถส่วนตัวกันมาครับ จักรยานยนต์ โดนลมครับ ดีกว่ารถเก๋งครับรถเก๋งไม่โดนลมนะครับไม่ได้ตากแดดนะครับต้องอิจฉาโมอไซค์ครับ
ใช่ก็อากาศก็เย็นดีนะคะเราชอบจะตายเพราะว่าอากาศธรรมชาติมากนะคะ อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่เราก็พามาดู เรือเฉยๆนะครับ เป็นเรือสำหรับท่องเที่ยวครับเข้าไปที่น้ำตก เรือลำนี้จะพานักท่องเที่ยวเข้าไปในน้ำตกในเขื่อนนะครับ นี่ก็จะ เป็นป้ายไม้นะครับ
What is this?
เขื่อนขุนด่าน
อันนี้มันก็คือ
ปราการชลนะครับ
<laughs> เขื่อนขุนด่านปราการชล <laughs> มันทำจากไม้นะครับนะครับไม้ครับไม้นี่ไม้คือครับ ทำจากอะไรนะ เอ่อ นี่ใช่ล่ะ เป็นเขื่อนปูนเนาะเป็นอย่างล่ะ
เขื่อนขุนด่านนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สองนะครับบ้านท่าด่านตำบลหินตั้งครับอำเภอเมืองนครนายก
นี่เป็นอาดิเที่ยวด้วยเนี่ย
จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะครับ
เอาคอนกรีต เอาคนคือว่าห้ามลงบันไดก่อนได้รับอนุญาต
ทำให้มีน้ำไว้ใช้ในการเกษตรอุปโภคบริโภค แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ป้องกันบรรเทาอุทกภัย ผลักดันน้ำเค็ม เพิ่มปริมาณน้ำใต้ดิน
มี
แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะครับ
อืม
มวลน้ำที่ไหลมาสู่เขื่อนขุนด่านก็จะมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเพื่อนๆ
อันลมแห้งมากลางนางดอกเรือยาน เขาอยู่ทะเลผัดประหยานให้คันอยู่สิผัดยานยังไงหมดละ เออเขาอยู่ทะเลแบบลมพัดแต่คือพอเห็นอย่าง มานั่งตากแดด
ผมต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่เขื่อนขุนด่านปราการชลวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ
ไปไหนครับ
น้ำตกนางรอง ไปคนแก่ไปเร็ว